สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำลาบหมูกัน ลาบหมูคั่ว นี่หมูให้มันหยดน้ำดูเลือด ให้มันหยด หยดเลือด ให้มันหยดก่อน แล้วก็นี่ไส้ นี่ไส้ต้มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลาบหมู นี่สองเหรียญนะคะ ได้แค่นี้ ประมาณ สองเหรียญก็ประมาณห้าสิบบาท ได้แค่นี้เอง ห้าสิบบาทใส่นี่ตับนิดหน่อย ค่ะ จะเอา ซอยค่ะ ตับนิดเดียวเอง ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่แต่มันเหลืออยู่ก็เลยเอามา ใส่ให้มันหมดหมดไป อืม นี่ ใส่ ซอยไส้ใส่ลาบก่อนนะคะ ใส่หมดนี่แหละ ตอนซื้อมา ครั้งแรกตอนยังไม่ได้ต้มไม่ได้ล้างโอ้ยอย่างนี้เลยอย่างเยอะ พอต้มแล้วล้างแล้ว โอ้ยมีนิดเดียวเองนะ จริงๆอยากกิน ลาบทางเหนือแบบ ที่เขาเรียกลาบคั่วหมี่นะทางเหนือนะที่จะเอาเขาจะเอาเครื่องในอ่ะเครื่องในทุกชนิดเลยเครื่องในทุก ที่เราจะเอาใส่ลาบหมูไปคั่ว คั่วกับน้ำมันไปทอดว่างั้นเถอะแล้วก็เอาน้ำพริกลาบไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใส่เนี่ยต้องต้องเอาไปคั่วหมดเลยมันมันยุ่งยากเลยไม่อยากไม่อยากทำ ถ้าเรากินคนเดียวเองด้วยไม่อยากให้มัน อุ้ยมีก็มีเยอะเหมือนกันนะ ไม่อยากให้มันยุ่งยากไง จะซอยกัน เราเราทำแบบง่ายๆค่ะต่างบ้านต่างเมืองได้กินอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้โควิด สิบเก้า ที่ Singapore ระบาดหนักเลยค่ะ เฉพาะคนงานพวกปากีสถาน พม่าคนไทยติดเยอะเลยค่ะ ซอยแล้ว นี่น้ำมันที่เราต้ม นี่ก็หมู ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ นี่ทำหมดนี่ก็เยอะนะเนี่ย ไม่เป็นไร จะชอบกินอย่างเงี้ยหมูติดมันด้วย นี่ซื้อหมูสับ ที่ตลาดมา อย่างเงี้ยทำอร่อย ติดมันด้วย แล้วนี่น้ำพริกลาบน้ำพริกลาบเอามาจากพะเยาค่ะ เนี่ยพอดีมันเหลืออย่างนี้ก็เลยมาใส่ ใส่กระปุกใส่ตลับไว้เก็บใส่ตู้เย็นได้ ก็จะมีต้นหอมผักชีด้วยนะคะ นี่ค่ะผักผักกินกับ ผักกินกับลาบ มีวันนี้ไปเดินออกกำลังกายได้ มะเขือพวง ผักกระถิน อันนี้กระถินด้วยแล้วนี่ผักกาด คนเหนือห้องเนี่ยผักกาดผักกาดขมผักกาดอะไร ผักกาดเนี่ยหัวลืมไปละ นี่ใบ ผักแผ่วผักผักผักอะไรผักไผ่ต้นหอมผักชีค่ะเดี๋ยวจะเอาซอยใส่ นะจะกินกับ พริกสเปนพริก พริกอะไรพริกหวานอ่ะ จะกินกับ วันนี้ไปออกกำลังกายมา ได้มะเขือพวง ออกเยอะเลยค่ะมะเขือพวงแต่เก็บมาแค่นี้แหละ เดี๋ยววันหลังจะเอามาใส่อย่างชุบมะเขือ ยำมะทั่วมะเขือ เดี๋ยวเรามาทำลาบกันเลยนะคะ ทำตรงนี้เลยเนาะ อืม แล้วทำอย่างนี้แล้วเราเดี๋ยวเราไปคั่ว ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ เกลือไปใส่ นี่แค่ ช้อนนี่แค่ครึ่งช้อนชาเองนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำพริกลาบ เดี๋ยวขอคนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามัน มันแข็งใส่ตู้เย็นไว้ น้ำพริกลาบเนี่ยมันจะหอมเครื่องเทศนะคะเขาจะใส่มีใส่ดีปีเขาจะเอาทุกอย่างไปคั่วหมดเลย ดีปีอ่าเมล็ดผักชีอะไรอย่างเงี้ย นี่มัน น้ำพริกสองเจ้าน่ะเนี่ยมารวมกันเนี่ย ซื้อมา สองอ่าสองยี่ห้อแล้วก็เลยมันก็คล้ายๆกันนะน้ำพริกลาบมันจะออกทางเหนืออุ้ย มันจะออกแนวเดียวกันนี่แหละ ก็เลยเอามารวมกันเอามา มา นี่มิกกัน อืม เขาจะใส่มะแขวนด้วยนะมันจะหอม อืมมันจะหอม ค่ะ ใส่ไปสักสองช้อนสามช้อนก่อน อุ้ยตกเสียดายจะหมดแล้ว แล้วอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ไปคั่ว แล้วใส่รสดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ใส่ผงชูรสค่ะเพราะว่าใส่ ใส่รสดีแล้วก็ไม่ต้องใส่ผงชูรส แค่นี้ ง่ายๆค่ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้ว คงสุกแล้วนึ่งกับหม้อหุงข้าว เดี๋ยวคั่วแล้วไม่เยอะนะนี่ ใส่ต้นหอมผักชี ถ้าเป็นทางเหนือก็ใส่อย่างนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะใส่เลือดเป็นลาบดิบ นี่เป็นลาบหมูนะคะ พริกรู้สึกมันจะน้อยไป เดี๋ยวเอาเอาเอาน้ำมาขยำ เอาถุงมือมาขยำดีกว่าแน่นอนกว่าค่ะ เนี่ย คลุกกันมันจะได้ง่ายๆไปเลย ลาบ เพราะกลัวเผ็ดด้วยก็เลยไม่กล้าใส่เยอะนะโอเคใส่ใส่พริกลาบไปอีกนิดนึง ใส่อีกช้อนทั้งหมดสี่ช้อน ตอนนี้ ก็กินเผ็ดก็ไม่ค่อยได้นะ แสบท้องเมื่อก่อนโอ้ย ส้มตำ หรือว่าอะไรนี่ไม่เผ็ดไม่กิน เละใส่ เดี๋ยวเราไปคั่ว ใช้ช้อนมันไม่ ไม่เข้ากัน รู้ได้ ชิมได้ อืมใส่เกลือ เกลือ จริงๆใครจะเผากะปิเติมไปด้วยก็ได้นะขอใส่พริกอีกนิดหนึ่ง ให้มัน โอเค ตรงข้างบนนี้มันแข็งโอเคพอละ พอแล้วจริงๆเพราะมันเผ็ด เดี๋ยวก็ใส่เอาไปคั่วแล้วเดี๋ยวเราก็ซอยอ่า ผักไผ่ แล้วก็อะไรต้นหอมผักชีใส่ น้ำซุปเดี๋ยวเราก็เติมน้ำซุปให้มันเป็นน้ำกินข้าวเหนียวอุ้ยอร่อย รอโควิดหายก่อนจะกลับบ้านไปกินลาบหมูดิบๆ หรือลาบหมี่ที่พะเยา เดี๋ยวเราก็ ค่ะ เดี๋ยวเรามาคั่วกัน ถ้าอย่างนี้นะแล้วเอาไปเอาไปทอด ใส่แป้งลงไปหน่อย ถ้าเราอยากทำอ่าแหนมทอดนะ แล้วก็ใส่ คลุกคลุกคลุกแล้วก็เอาไปใส่อ่าทำทำเป็นก้อนอย่างเงี้ย แล้วก็ไปชุบแป้งขนมปังทอด เนี่ย แหนมทอดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่แหนมทอดแล้วเขาเลย อ่า แหนมแหนมก้อนทอดเอ้ยอ่าลาบก้อนทอด เนี่ยพูดผิดพูดถูก สึกเกลือมันจะ ขาดเกลือขาดเกลือค่ะ หรือว่าใส่รสดีไปนิด ใส่รสดีไปอีกนิด ไม่รู้อะคนคนอื่นไม่ใส่แต่เราใส่ค่ะ <laughs> ใส่ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่ตายตัวไม่เป็นไร กับข้าวกับปลาเราทำอะไรใส่ไปอะไรอะไรที่มันอร่อยเราใส่ เรากินเองเนาะ แล้วก็เอาไปคั่ว ซอยต้นหอมผักชีใส่ โอเค เดี๋ยวไปคั่วกันค่ะ ซอยต้นหอมผักชีก่อนนะคะ นี่ผักไผ่อุ้ยอ่อนอ่อน หอมหอม ชอบใส่ไปทั้งก้านเลย ใส่ ก้านก้านอ่อนๆใส่ด้วย
哇，每次有新的，全部很多 custom。
ใส่เยอะๆอร่อยดี ซอยค่ะ ซอยค่ะ โอ้ ใส่เยอะ อืมหอมหอม ซื้อมาห้าสิบเซนได้เยอะเยอะ นี่อะไร มันหอมจริงๆเนาะผักผักเนี่ยผักอ่าผักไผ่เนี่ยผัก ผักแผ่วคนอีสานเรียกผักแผ่วคนเหนือเรียกผักไผ่ คน นี่ คนคนทางกรุงเทพเรียกอะไร <laughs> เรียกไม่เป็นเลย ภาษาไทยไม่ค่อยไม่ อู้อู้อู้บ่ได้ก็พะเลิดฉลวด โอเคเรามา คั่วลาบกันค่ะ ทีเราก็มาคั่วลาบกันค่ะ จ้ะ ลาบเหนือคั่วง่ายๆเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งนะคะไม่ให้มันติดค่ะ ที่ Singapore วันนี้ก็ร้อนอากาศร้อนมากเนาะ ร้อนไม่แพ้เมืองไทยอ่ะ เร่งไฟหน่อย ลองดูก่อน ยังไม่ได้ที่ กระทะนี้มันหนาหนาร้อนยากเลย นานกว่ากระทะจะร้อน โอเคได้ที่แล้วค่ะพอนะคะ หอมแล้ว โอ้ยมีเยอะเลย อืมหอม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำซุปน้ำซุปไปเมื่อน้ำซุปนี่ที่เราต้มไส้ต้มตับตะกี้ค่ะ โอเคค่ะใส่น้ำซุปไปหน่อย น้ำซุปมันเนี่ยเอาจิ้มจิ้มจิ้มกับข้าวเหนียวนะอร่อยอร่อย ชอบ ใส่ไปหน่อย อืม แล้วลาบเหนือคั่ว อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ โรยค่ะ ต้นหอมผักชีผักไผ่ อืม อืม โอเค <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษค่ะ โอเคแล้ว ตั้งนาน อืม สุกแล้วค่ะลาบเหนือคั่ว เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ ตักใส่จานก่อนมันเหลือเราก็ จะ โอ้ จานเบลอเลยเดี๋ยวเราก็ใส่ทัพเปอร์แวร์เก็บไว้กินพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้ จะกินก็เอามาอุ่นเอาค่ะ โอเค มาแล้วจ้าลาบเหนือคั่ว มานะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ นี่ผักค่ะที่เราจะเอากินกันด้วย ก็มี อ่ามะเขือพวง สดๆทั้งนั้นต้นหอมผักชีผักกระถิน อุ้ยถ้าได้อันนี้ผักอ่าผักนี่ซื้อมาตอนเช้าไปตลาดตื่นตีห้าไปตลาด ผักเนี่ยจะเอามากินอ่ามามามาใส่แกงไก่แต่ถ้าเรามากินกับลาบอย่างนี้นะอร่อยอร่อย ผักกินกับ ลาบ มะเขือพวงกินดิบๆนี่แหละมานะคะมากินด้วยกัน นี่ค่ะลาบของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
Also, the inspection
ใครชอบกินมั่งไส้ไส้ ไม่ใช่ไส้อ่อนนะ
trading though the
แล้วก็นี่ผักกินกับ
New Zealand Holdings and Singapore's S T I marginally down at zero point zero three percent.
อืม เดี๋ยวเมียไปข้าวเหนียวมา